เกม Blox Fruits ในวันนี้เราก็อยู่ใน map Blox Fruits ในเกม Roblox กันนั่นเองนะครับผม เสียงก่อน วันนี้ เราก็จะมาทำอะไรก่อน ไม่ต้องเอาภารกิจก็ได้วันนี้เราจะมาตีแชง คูดอีกรอบละกัน ถึงจะได้ดาบมาแต่ก็อยากได้เงิน หนวดขาวเพิ่งเกิดเมื่อกี้แต่ฆ่าไม่ได้ไงครับผม เลเวลก็ตามนี้เลยนะครับผมเลเวล700เฮ้ยว้าไปดิ ไปที่เกาะลิงไปตีแชงกัน ถึงการจะตีแชงมันตี ไม่ค่อยยาก ตีอย่างง่ายเลยเมื่อใช้ผลแมกมา แต่ผมใช้ผลแมกมาที่ยังไม่ตื่นนะครับผม ใช้ผลแมกมาที่ยังไม่ตื่น แต่ยังไงมันก็ง่ายอยู่ดีนั่นแหละครับผม เป็นการที่ทำง่ายแสนง่าย ถึงแมกมาตื่นมันจะทำยากนิดหน่อยก็ตาม แต่ผม ทำไม่ได้สัก skill เลย ว่าเลเวล1 1,100ผมค่อยจะทำกับเพื่อนนะครับผม แต่ อาจจะทำก่อนหน้านี้ก็ได้ เพราะผมได้ทำแค่แสงตื่น skill เดียวเอง fragment ไม่พอ fragment ไม่พอ เงินม่วงก็ไม่พอไง แล้วนี่เรือใครเนี่ย เป็นท่าเรือทหารเรือซะด้วย ผมไม่อยากรู้หรอกนะแต่ผมเจอพระว่ะ เฮ้ยตีได้ไหมอ่ะ พระนั่งเรือ พระตัวบักเอกเลย แต่แบบ เฮ้ย มันจะ PVP กับผม เอาใครพิมพ์อะไรมาเนี่ย ผมอ่านไม่ออก ไม่ กูโดนเวลตันฆ่าว่ะ ไปเกิดอยู่ที่ไหนอ่ะ เย้ยังไงก็อยู่กับลิงอ่ะ เอาล่ะ เราจะมาตีแชงคูสกัน ไม่ได้สุ่มผลให้หมอนี่นะ สงสัยคิดว่าจะสุ่มผล ภารกิจแชงคูสทำยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกในตอนที่ ผมทำอีกเลเวลหนึ่งนะครับผม ภารกิจแชงคูสทำอย่างง่ายเลย แต่ก็ต้องใช้เลเวลเยอะอยู่ดี ออกมาข้างนอก มันเป็นกึ่งสแปมนะผลแมกมาเนี่ย หมัดอิเล็กโตมา สู้เขาเพื่อน กากมากเลย ใช้ดาบอันใหม่ดีกว่า ดาบทันตะวันยังกากเลย เป็นดาบที่กากที่สุดแล้วที่ผมมีดูเลือดมันหน่อยสิ อย่างน้อยเลย ตีโคตรเบาเลย ตีไม่กี่ทีก็ชนะแล้ว ได้มา 5,000 ได้เงินมา 13,000 ได้เงินมา 10,313 โอเคเราได้ค่าหัว 5,000 มาครับ เป็นคนดีป่ะวะ ผมจะไม่ช่วยเขานะ ไปหาเก็บกล่องกันเลย เดี๋ยวจะรูดเงินหมดเกมเลยเอาไหมล่ะ ผม เฮ้ย เอาบัก โอ้บักเดินไปเองอะเมื่อกี้ เกือบแตก ผมจะตกน้ำตาย แต่น้ำนี่มันน้ำปลอม น้ำปลอมมากอะขนาดกินผลปีศาจมาแล้วอะยังเดินได้เลย มันใช่นะ แต่ก็ช่างเถอะ แต่เกมผมลงไม่ได้นี่แหละ โอเค ผมรู้อยู่นะว่าเสียงผลอะไร แต่ผมไม่รู้อะดิ ว่าลงยาก มาก Human V2 ยังทำเสร็จแล้ว เฮ้ยใครใช้ control น่ะ control ผล control ไม่เจอตั้งนานกันเลย เงินประมาณ3,900,000หรือเปล่า ไม่เคยได้ผลกับใครเลย ผลที่ซื้อเองก็คือผลกิโล ผลสั่นว่ะผลสั่น ใช่ตัวเมื่อกี้เปล่าเนาะ สั่นอย่างกากอะ เปิด PVP แล้วกัน อะไรเพื่อนจะตีเราเหรอ ตีไม่เข้าอะดิตีไม่เข้าอะดิ เบคอนเหมือนกันเลยนะเบคอนน้อย แล้วใครใช้ control เนี่ย ออกนอกวงก่อน เยอะกากลง โอเค control ถูกปลดแล้ว control มันมีระยะเวลาอยู่และมันก็เป็นระยะเวลาที่สั้นมากด้วย ผมก็ใช้แต่อิเล็กโตนี่แหละพวกเก็บ fragment ได้ประมาณ 1,500 ค่อย ซื้อหมัดมังกร แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ก็ดูดิ ผมไม่ค่อยได้ใช้หมัดอย่างมากเลย ไม่ค่อยได้ใช้หมัดมาก ค่าพลังหมัดก็ประมาณ 624 475 พลังป้องกัน พลังดาบ 315 พลังปืน ผมว่าจะไม่อัพอยู่ แต่ไม่รู้ดิ ใครอัพให้ก็ไม่รู้ พลังผลปีศาจ 824 ถึงมันจะเป็นอย่างนี้ก็ตาม ใครจอยเข้าเกมกับผมเนี่ย ดูก่อนสิ ผมมีค่าหัว 1.7 ล้าน กากจังเราเนี่ย เรากากจัง อยากมีค่าหัวสักประมาณ 2.5 หรือ 2.2 ก็ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยผมว่านะ ถ้าผมจะฆ่าแฟรงกี้เวลานี้ก็ได้อยู่ แต่ค่อยทำต่อเป็น EP 2 แล้วกันนะครับผม งั้น ขอสักหมัดหน่อยนะ เปียะ แม็กมายังไม่ตื่นแต่ก็ยังโหดอยู่ดีอะนะ ยังไม่ตื่นก็โหดอยู่ดี แม็กมาตื่นแล้ว skill 10 อันนี้น่าจะเป็น skill บินของมันนะครับ เอาล่ะนะ คลิปนี้ก็ไวแปลกๆเนาะ คลิปนี้ก็น่าจะจบภายใน1 นาทีอีกข้างหน้านะ แต่ยังไงก็ช่าง เราจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ผมคือเผ่ามนุษย์ ผมคือเผ่ามนุษย์ นี่ ถือดาบด้วย ดาบที่ใช้บ่อยมากที่สุดน่าเป็นเซเบอร์ และนี่คือคลังเก็บของของผมเองครับผม มีอยู่ 44 อันเหรอ อย่างน้อยผลก็มีอยู่ 1 2 3 4 3เหรอ โอ้โห ผลอย่างเยอะเลย ผมมีผลอยู่เท่าไหร่เนี่ย 12 เลขคู่สวยด้วย ผมได้ผลเควสแต่ตอนไหนเนี่ย แต่ผมไม่อยากเล่นบาเรียเลย เล่นยาก เล่นโคตรยากแล้วก็ไม่ค่อยมีใครใช้ด้วย เอาอะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าอยากให้ทำ EP 2 ก็อย่าลืมคอมเมนต์และกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับ บาย